คนที่เกี่ยวข้องกับปัญหาอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์เนี่ยมีอยู่3คนครับท่านประธานครับ คนแรกก็คือมิจฉาชีพ ซึ่งมิจฉาชีพเนี่ยเขาก็ทำงานของเขาไปอันนั้นเราอาจจะไปจัดการอะไรกับเขาได้ค่อนข้างยากเพราะว่าเขาก็ทำหน้าที่ของเขาไปนะครับแต่2บุคคลที่เราควรจะช่วยจัดการก็คือประชาชนของเราและเจ้าหน้าที่ของเรานะครับ ประชาชนของเราเนี่ยครับที่ถูกหลอกง่ายๆเนี่ยผมประมวลดูแล้วมันเกิดจาก3เรื่องครับอันแรกก็คือเรื่องความโลภคือเราจะถูกหลอกเพราะว่าเราอยากจะได้อะไรบางอย่างอันนี้ผมเชื่อว่าจะต้องชี้แจงให้ประชาชนว่ามันไม่มี พวกทรัพย์ที่ลอยมาให้เราได้ง่ายๆอย่างนั้นไม่มีจริงๆนะครับกลุ่มคนที่2คือขี้สงสารพวกนี้โดนหลอกบ่อยเช่นหลอกทำบุญตามที่ต่างๆบ้าง และสุดท้ายในปัจจุบันเนี่ยครับสิ่งที่เขาหลอกคือคนที่กลัวครับเพราะว่าประชาชนเราหลายคนก็อาจจะเคยทำอะไรไม่ถูกมาบ้างแล้วก็อาจจะถูกจับขึ้นมาเพื่อที่จะเอามาหลอกได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้รัฐบาลจะต้องให้ความรู้กับประชาชนว่าจะไม่มีหน่วยงานใดหรอกครับที่โทรไปเพื่อที่จะแบล็กเมล์กับสิ่งที่เคยทำมาในอดีตนะครับ ทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งครับที่เราต้องจัดการแน่ๆเลยคือเจ้าหน้าที่ครับเพราะว่าอย่างที่เรารู้ในปัจจุบันว่าการบังคับใช้กฎหมายของเราเนี่ยมีปัญหานะครับผมจึงเสนอแนวทางสำคัญ7ประการซึ่งจะทำให้เจ้าหน้าที่สามารถจะทำงานได้สะดวกขึ้นนะครับ ข้อที่1ครับคือเราจะต้องปรับนโยบายให้สะท้อนถึงสถานการณ์จริงๆนะครับ คือการจัดเก็บสถิติอาชญากรรมคอมพิวเตอร์ที่ถูกต้องต้องถูกต้องครอบคลุมและเป็นปัจจุบันมากขึ้นทั้งทางช่องออนไลน์ on-site เพื่อจะใช้เป็นข้อมูลในการจัดสรรกำลังพล งบประมาณให้สอดคล้องกับภาระงานในแต่ละพื้นที่นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยถ้าข้อมูลเหล่านี้ ไม่อัปเดตทันสมัยเนี่ยเราจะจัดการกับกำลังเจ้าหน้าที่ไม่ทันนะครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติสำคัญมากๆนะครับควรจะปรับระบบรับแจ้งความให้เป็นระบบกลางที่สามารถจะเชื่อมโยงได้ทุกสถานีตำรวจนะครับอย่างเช่นท่านพิสิทธิ์ได้พูดไปเมื่อกี้บอกว่า1441โทรมาวันละ 3,000 กว่าคู่สายผมเชื่อว่าที่โทรไม่ติดอีกมหาศาลนะครับที่โทรติดเนี่ย 3,000 กว่านะครับ ข้อที่2ครับเราจะต้องปรับปรุงกฎหมายและระเบียบปฏิบัติครับตอนนี้เราจะปิดกั้น URL อันหนึ่งเนี่ยเว็บไซต์หลอกลวงเนี่ยขั้นตอนมันเยอะมากเลยครับเราจะต้องปรับให้รวดเร็วขึ้นนะครับปัจจุบันต้องใช้เวลาปิดเว็บไซต์หลายวันนะฮะกว่าหลายสัปดาห์ด้วยซ้ำไปขณะที่เรากำลังจะดำเนินการปิดก็ปรากฏว่า ผู้ร้ายคนร้ายก็ได้ไปเปิดเว็บใหม่ไปเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นจะหลอกเหยื่อได้เพิ่มเติมมาตรการนี้จะต้องรวดเร็วขึ้นนะครับ มาตรการอายัดบัญชีธนาคารต้องทำให้รวดเร็วมีขั้นตอนที่ชัดเจนนะครับเพื่อป้องกันเงินของเหยื่อที่จะถูกถอนออกไปหมดเช่นเริ่มมีเงินไหลเข้าสู่บัญชีนี้อย่างดูแปลกๆเนี่ยเราควรจะมีการปรับปรุงกฎหมายระเบียบปฏิบัติเพื่อที่จะให้หยุดบัญชีนั้นไว้ก่อนนะครับอายัดไว้ก่อนข้อที่3ครับต้องมีเจ้าภาพครับ ปัจจุบันสังเกตไหมครับทุกท่านครับว่าเวลาที่เราสั่งการอะไรอย่างหนึ่งเนี่ยกระทรวงนั้นก็จะบอกไม่ใช่หน้าที่รอคำสั่งกระทรวงนี้ก็จะบอกว่ารอคำสั่งคือปัญหาคือเรายังไม่มีเจ้าภาพนะครับเราควรจะจัดตั้งศูนย์บัญชาการที่เป็นกลางสามารถบูรณาการการทำงานได้ทั้งตำรวจดิจิทัลธนาคารเครือข่ายมือถือได้อย่างเป็นระบบ แล้วก็เพิ่มศูนย์รับแจ้งความระดับจังหวัดด้วยนะครับแทนที่จะมี1441ที่เดียวนะครับเพราะกำลังเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่เพียงพออย่างแน่นอน ข้อที่4ครับเราจะต้องวางระบบกำกับติดตามประเมินผลการทำงานของเจ้าหน้าที่ ปัจจุบันเนี่ยไม่มีการประเมินผลการทำงานเจ้าหน้าที่ที่ชัดเจนนะครับทำให้เกิดปัญหาคดีค้างจำนวนมากจำเป็นต้องกำหนดเกณฑ์วัดผลให้ดีขึ้นให้มีประสิทธิภาพขึ้นนะครับ ข้อที่5ครับเราจะต้องพัฒนาทักษะของเจ้าหน้าที่และกำหนดเส้นทางความก้าวหน้าให้ชัดเจนของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับเราจะต้องมีหลักสูตรอบรมเฉพาะด้านสำหรับตำรวจฝ่ายสืบสวนสอบสวนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ให้ความก้าวหน้ากับกลุ่มตำรวจที่มาทำหน้าที่นี้ด้วยนะครับ ข้อที่6ครับอันนี้สำคัญครับเราจะต้องปรับปรุงระบบคืนเงินให้กับผู้เสียหายนะครับปัจจุบันนะครับแม้ว่าเราจะจับตัวคนร้ายได้แล้วนะครับแต่กระบวนการคืนเงินให้ผู้เสียหายเนี่ยก็ยังทำได้ล่าช้า แล้วก็ต้องมีหลักเกณฑ์ต่างๆมากมายซึ่งผมเชื่อว่าผู้ที่สูญเสียเงินไปเนี่ยเขาต้องการเงินของเขาคืนอย่างรวดเร็วนะครับ ข้อสุดท้ายครับเราจะต้องควรจะกำหนดการรับผิดชอบของธนาคารนะครับและก็ผู้ให้บริการโทรคมนาคมด้วยอย่างเช่นมีเพื่อนๆสมาชิกก็ได้อภิปรายไปหลายคนแล้วนะครับตัวอย่างของประเทศสิงคโปร์เนี่ยถ้ามีผู้เสียหายเกิดขึ้นเนี่ยนะครับทั้งธนาคารและเครือข่ายโทรศัพท์มือถือจะต้องช่วยกันรับผิดชอบนะครับกสทช.เครือข่ายต้องมีบทบาทเชิงรุกในการป้องกันอาชญากรรมไม่ปล่อยให้เป็นภาระของประชาชนเพียงฝ่ายเดียวนะครับธนาคารต้องมีการแจ้งเตือนก่อนนะที่จะเข้าบัญชีผู้ต้องสงสัยค่ายมือถือก็ต้องปิด บล็อกมืออาชีพได้อย่างรวดเร็วนะครับผมเชื่อว่า ถ้าเราทำ7มาตรการนี้ได้อย่างจริงจังเนี่ย เราจะแก้ไขปัญหานี้ได้ในไม่ช้าครับขอบพระคุณครับ